สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่า
อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ครับผมเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ผมได้มาส่งรถกับน้องไทยลุงนะครับผม
ครับผม
ครับผมไม่ทราบน้องอยู่แถวไหนเอ่ยครับ
อยู่แถวท่าข้ามครับฉะเชิงเทราครับ
แถวท่าข้ามฉะเชิงเทรานี่เองนะครับผมนะฮะอ่าเจอเจอพี่ช่องทางไหนเอ่ยครับผม
ทาง เฟซบุ๊ก ครับพี่
เจอทางเพจ Facebook นะครับผม
ครับ
แล้วก็ทำเรื่องกันยากไหมเอ่ย
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะ
ครับผม
ก็ก่อนจัดไฟแนนซ์ก็คือโอนเงินจองเข้าบริษัทเนาะ
ครับ
ก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ได้โอนให้เซลล์เลยเนาะ
ครับ
ก็คือทุกอย่างโอนเข้าบริษัทหมด
ไม่ครับ ครับ
นะครับผม แล้วก็ทำเรื่องกันนานไหมครับผม
ไม่นานครับ
ประมาณ สองสาม วันเองเนาะหลังจากที่เซ็นเอกสารนะครับผมก็ประมาณ
ครับ
สองสาม วันก็คือรู้เรื่องว่าผ่านนะครับผม
ครับ
แล้วก็รอฤกษ์รับรถกันนะครับผม
ครับ
แล้วก็รถคันนี้น้องก็คือสั่งแต่งเองเลยนะครับผม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกล้อแม็กอะไรต่างๆนะครับผม
ครับ
ก็คือจบตามโปรโมชั่นที่เราคุยกันไว้นะครับผม
ใช่ครับ
ครับผมไงพี่ขอบคุณมากนะครับผมที่ไว้ใจพี่ดูแลนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผม Eddy Ford แล้วครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดปทุมนี่เองนะครับผมมาง่ายๆครับกับสไตล์รถแต่ง วันนี้ มาแบบสไตล์ซิ่งมากนะครับผมกับตัวนี้นะครับผมเป็น สี่ ประตู XL Plus นะครับผมตัวนี้นะ สี่ ประตู XL Plus ราคา เจ็ดแสน กว่าบาทแค่นั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับผมอ่ะโอเคฮะอย่างแรกนะครับผมกับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะฮะเป็นไฟหน้าเป็นแบบอ่า multi-reflector นะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีไฟอ่าไฟหรี่ที่ตรงนี้นะครับผมจะยังไม่มีในส่วนของอ่าไฟ daytime ที่ตรงนี้นะครับผมจะมีแค่ไฟหรี่ตรงนี้นะอ่าแต่เราสามารถอัปเกรดไฟได้นะครับผมใส่ แอล อี ดี ได้นะไม่มีปัญหานะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับลูกค้าจัดมาในชุดของกระจังหน้าสไตล์ Raptor นะครับผมพร้อมไฟหรี่สามจุดสีเหลืองสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลูกค้าบอกว่าพี่ดีครับอยากได้สไตล์แบบว่าซิ่งๆหน่อยก็เป็นกรอบป้ายไทเทนะครับผมตัวนี้นะ อ่าเป็นไงบ้างครับแล้วก็ในเส้นสายลายประตูของเขานะครับผมดูบึกบึนทีเดียวสำหรับคันนี้กับสีดำโหดๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจัดมาในชุดของล้อ ที อี สามเจ็ด สีดำนะครับผมหยอดแดงนะฮะอ้าวยังไม่ค่อยมีคนใส่เท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัว Ford นะแล้วก็ในส่วนตัวนี้จะใส่ในยางของอ่าสองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม นี่นะครับตัวนี้ไม่ได้ยกในแดงสิ้นนะครับผมสไตล์ซิ่งแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ลูกค้าในส่วนตรงนี้ขอแบบว่าคุยดีครับขอคิ้วล้อหน่อยนะครับผมเพราะว่ากลัวอ่าขี้โคลนดีใส่ใส่รถอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของด้านข้างของเขา ตัวนี้นะครับผมจะมีในส่วนของไฟเลี้ยวที่หูกระจกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่ฮะแล้วก็ในส่วนของอ่าด้านบนนะครับผมจะมีในส่วนของคิ้วกันศาสตร์แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะก็จะเป็นเบ้ารองมือเปิดนะครับผมเวลาเราอ่าเปิดรถต่างๆเนาะตัวนี้ก็คือจะไม่เป็นรอยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้บันไดของเขานะครับผมมาจากโรงงานฮะแน่นหนามากสไตล์สปอร์ตนะครับผมนี่ฮะผมลองขึ้นให้ชมนะนี่แหละครับผมนี่ขนาดขยมขนาดนี้ครับผมยังไม่เป็นไรเลยนะครับผม นี่ฮะตัวนี้มาจากโรงงานของเขานะครับผม แล้วก็ในส่วนของอ่าด้านหลังก็ใส่คิ้วล้อนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะครับผมตัวนี้จะทำสำรองไว้สำหรับบางคนเนี่ยที่จะไปเจาะยึดเกี่ยวกับพวก roll bar อะไรต่างๆครับผมตรงนี้เนาะจัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับผมก็เป็นในส่วนของไฟท้ายจะเป็นแบบหลอดอ่าฮาโลเจนอ่านะครับผมเป็นหลอดไส้เนาะแล้วก็ในส่วนตรงนี้จะมีไฟเบรกตรงที่สามตรงนี้ให้มาเรียบร้อยนะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีอยู่ด้านบนแต่ตอนนี้นะครับผมเวลาเราขนของเยอะนะครับผมอ่าในส่วนของด้านบนตรงนี้นะฮะก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะก็จะมาในส่วนของไฟเบรกตรงที่สามตรงนี้แทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะฮะโอเค กระบะของเขาเนี่ยกว้างขวางมากนะครับผมสามารถใส่พาเลทได้นะครับเห็นไหมฮะในส่วนของอ่า ซุ้มล้อนะครับจะเล็กลงกว่าเดิมนะครับผมเพิ่มความจุแล้วก็ความใหญ่สำหรับอ่า ขนของนะครับผมอ่านี่ฮะ นี่เลยครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมาในส่วนของโลโก้ขนาดใหญ่นะครับผมคำว่า Ford เนาะตัวนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็จริงๆตัวนี้ฝาท้ายของเขาเนี่ยอ่าจะเป็นเหมือนอ่าปั๊มขึ้นรูปนะครับผมแล้วก็จัดในสติกเกอร์สีแดงนะครับผมนะฮะนี่กรอบป้ายไทเทนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ด้านในดีกว่าผมพาไปชมด้านในว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่านี่ฮะ ด้านในของเขานะครับผมตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเราคืนให้กับคุณลูกค้านะครับผม นี่ฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะฮะอ่าโอเคตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของมือเปิดประตูนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วนะนี่ฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะสังเกตตัวนี้จะมีที่ขึ้นด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่านั่งหลังนะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่า power outlet ไว้ให้นะครับผมตรงกลางเนาะคอนโซลกลางนะฮะนี่เลย อ่าด้านล่างนะครับผมโอเคผมพาไปชมด้านในดีกว่าว่าเป็นไงบ้างนะครับผมสำหรับด้านในเนาะ เปิดมานะครับแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคเปิดมาด้านในนะครับผมเริ่มจากขอบประตูเนาะประตูตัวนี้จะเป็นเหมือนอ่าลายกับลายเดียวกับตัวแผงแอร์แล้วก็กระจังหน้านะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกรถกับเปิดรถตรงนี้หรือเปิดฝาถังน้ำมันตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวนี้นะฮะจะมีในส่วนของเอ่อล็อกกระจกไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ตัวนี้ปรับกระจกไฟฟ้าก็มีมาให้เหมือนกันนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะนี่ฮะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะมาในชุดของไฟหน้าออโต้มาให้เรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้เนาะถ้าเปิดออโต้แบบนี้นะครับผมนะฮะอ่านะฮะแล้วก็กุญแจของเขาจะเป็นกุญแจแบบอ่าพับได้นะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะฮะ นี่ฮะในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะครับผมจะเป็นหน้าจอขนาดสิบนิ้วนะครับผม นี่ฮะหน้าจอขนาดสิบนิ้วแต่ตัวนี้เนี่ยหน้าจอขนาดแปดนิ้วนะครับเห็นไหมประตูเปิดอยู่นะครับโอ้โหแอร์เย็นมากครับผมดูควันออก จากช่องแอร์นะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์นะครับผม สองพัน ซีซี นะครับนี่ฮะทำงานร่วมเกียร์หก speed นะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่เลย หน้าจอตัวนี้จะแสดงผลได้ทั้งหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอร์หรือว่าอะไรต่างๆ ปรับที่ตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะมีส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของเบาะหนังนะครับผมไอเบาะผ้าโทษทีเป็นเบาะผ้าลายนี้นี่ นะครับผมจะเป็นเบาะหนังตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น XLT ของเขาก็จะเป็นเบาะ ผ้าเหมือนกันนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะอ่านี่ฮะ นี่ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมกับ รถสไตล์แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องนิดนึงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม อ่ามาชมห้องเครื่องกันบ้างนะครับผมห้องเครื่องตัวนี้นะฮะเป็น XL Plus เนาะ เป็นเกียร์หก speed นะฮะก็จะเป็นพัดลมไฟฟ้าเหมือนกับรุ่นพี่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Wildtrak หรือว่ารุ่น XLT นะฮะราคา เจ็ดแสนกว่าบาทแค่นั้นคุ้มมากจริงๆครับผมตัวนี้สามารถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนเลยทีเดียวเพราะว่าไดชาร์จเราไว้ข้างบนนะครับผมไดชาร์จเนี่ยเราไว้ข้างบนเนาะ นี่ฮะ นี่ไดชาร์จเราไว้ข้างบนสามารถลุยน้ำได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นในส่วนของน้ำมันเบรกนะฮะนี่น้ำมันเบรกอันนี้เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับตัวนี้เป็นน้ำฉีดกระจกเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงฮะห้องเครื่องสะอาดสะอาดแบบนี้แบบโล่งๆนะครับผมตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้าเหมือนรุ่นพี่ๆนะฮะเวลาเราวิ่งไปต่างจังหวัดแล้วเวลาเครื่องยนต์ร้อนอยู่หรือน้ำหม้อน้ำร้อนนะฮะพัดลมจะทำงานอยู่ในเมื่อระดับเครื่องเนาะเวลาน้ำได้อุณหภูมิเสร็จแล้วนะครับผมก็พัดลมจะดับเองนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ สี่ประตู XL Plus คันนี้นะครับผมโอ้โห คุ้มมากจริงๆนะครับผมนี่เราก็ปิดนี้เลยนะครับผมกับผม Eddy Ford นะครับยังไงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆการติดต่อกันนะเดี๋ยวนี้เราจะไปส่งรถคันนี้กันนะครับผมไปส่งที่ไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันดีกว่านะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ
เอาเงินเข้าบริษัทอีกเท่าไหร่
สวัสดีครับวันนี้ฮะ ได้เดินทางมาส่งรถลูกค้าที่บางปะกงนะครับผมนี่ฮะ ลูกค้ากำลังเตรียมพิธีนะครับผมนี่ฮะ กับกระบะสี่ประตู XL Plus นะครับผมนี่ฮะ